ทีนี้ ชุดเนี่ยคือจะรู้พฤติกรรมการสนใจมนุษย์ยังไงคือเราจะแต่งตัวแบบเนี้ยให้อาหารเขาไม่ได้เลยเพื่อเป็นการ อ่าให้เขาเนี่ยไม่คุ้นชินกับมนุษย์เวลามนุษย์เข้าไปหาเขาเขาก็จะเดินถอยห่างอัตโนมัติเลยครับผมก็คือไม่ต้องห่วงว่าประชาชนจะทำลายนกกระเรียนแม้กระทั่งเราก็สนับสนุนกลุ่มชาวบ้านนะครับผมให้หันมาทำเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมคือนาอินทรีย์นั่นเองหน่วยงานก็สนับสนุนให้เกิดแบรนด์ข้าวขึ้นมาครับข้าวสารัตสารัตก็คือมาจากชื่อนกกระเรียนที่สามัญนั่นเองนะครับผม
มันจะมีเรื่องยาฆ่าแมลงเรื่องพลาสติกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็
งั้น
เดี๋ยวนี้ก็แถวนี้ก็คือปรับเปลี่ยนเป็นนาอินทรีย์หมดแล้วครับ
เหรอ
เราไปส่องนก
ได้
นกเลยดีกว่าเพราะว่า
ได้ ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเราต้องรีบ
อ๋อโอเค
ฮัลโหล มีให้ดูสองตัวตรงนี้เลยเหรอครับ
อ่าใช่ครับผมก็จะเป็นตัวแทนเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาส่องกล้องด้านนี้จะเห็น
แล้วเขาอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับเนี่ย
อ่าใช่ครับผม อันนี้ก็คืออยู่ในการดูแลของศูนย์ครับจะได้ไม่ถูกปล่อย
เอาจริงเหรอ ซึ่งเขาจะไม่บิน
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ happy ที่อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเขาไม่คิดจะบินไปไกลๆบ้างเลยเหรอครับ
อ่า นกที่อยู่ในส่วนแสดงเราจะตัดปลายขนทำให้เขาบินออกไม่ได้
เอาจริงเหรอ นี่คือบินไม่ได้เหรอครับเนี่ย
ถ้าเขาผัดขนไหนก็บินได้ปกติครับผม
แล้วก็ต้องตัดใหม่
นานไหมครับกว่าเขาจะกลับมาบินได้ ระยะเวลาหนึ่งปีก็บินได้ครับช่วงเขา
Oh my god
แต่ระหว่างนี้จะบินไม่ได้ <laughs> ถ้า ก่อนหน้านั้นคือไม่ได้ขัดขนอ่าก่อนหน้านั้นไม่ได้ตัดขนก็คือ บินออกไปเรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหล My god สวยงามมาก
โอ้แล้วนาบัวนี่มันออกดอกช่วงไหนอะ
อ่าช่วงมกราครับผมจะสวยใช่ครับผมตอนนั้นช่วง
อ๋อเหรอ
ร้อนแล้วเนี่ย
น้ำมาออก
เด็กก็คงร้อนแล้วเหมือนกัน
โอ้โหตรงนี้นี่
อันนี้ก็คือพื้นที่เป็นแลนหรือพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับผมที่ทางหน่วยงานน่ะมาสำรวจว่า อ่านกกระเรียนน่ะน่าจะอาศัยอยู่รอดปลอดภัยได้
อืม
ดีเนาะ
เขาก็ใส่ใจบุรีรัมย์เขาก็ใส่ใจธรรมชาติดีนะครับ
ใช
ถึง่แม้หมู่บ้านจัดสรรกำลังขึ้นเนาะ
อย่างที่ด้วยที่ว่ากว่าจะมาปล่อยที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็คือเรา ไม่ได้เจาะจงเราอ่าไปหาพื้นที่หลายพื้นที่มากใต้สุดก็คือทะเล
อ๋อพื้นที่ที่เหมาะสม
ใช่ครับแต่จังหวัดบุรีรัมย์ก็คือติดอันดับหนึ่งเราให้เกณฑ์คะแนนอันดับหนึ่ง
จริงป่ะ
ใช่ครับผม
ของสภาพแวดล้อมอะเหรอ
สภาพแวดล้อมนะครับผมแล้วทัศนคติของชุมชน
อืม
ครับผม แม้กระทั่งหน่วยงานที่สนับสนุนก็น่ารักมากเลยครับ
อื
ก็เป็นอีก
ม
หนึ่ง เพราะว่าหน่วยงานเดียวก็คือไม่สามารถอนุรักษ์ได้ต้องช่วยทั้งประชาชนแม้กระทั่งหน่วยงานภาครัฐ
อ๋อ ต้นนี้ต้นใหญ่มาก
อยากจะรู้ว่าพยุงหรือว่า
พยุงป่ะ
อ่าอันนี้เป็นต้น
คล้ายๆใบที่บ้านเลย
โค ชาโคอะไรสักอย่างครับผม
ชงโค
ชงโค
อ่าใช่ครับผมไม่
ชาโค
อ่ะ โอ้ยแต่เป็นชงโคที่ ลำต้นใหญ่
พี่ไม่น่าจะใช่ชงโคดอกสีชมพูไหม
เออเราก็ว่า
ผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ดอกสีชมพูดอกสีขาวหรือสีชมพู
มันน่าจะเป็นดอกสีขาวนะใบอย่างเงี้ย
ซิ่วเซี่ยว
น่าจะเป็นเสี้ยวเสี้ยวป่า
แต่เซี่ยวไม้มันแตกอย่างนี้เหรอเนี่ย ชัวร์ไหมชัวร์ไหมเคยเห็นมันมีดอกไหมครับ
อ่ามีดอกอยู่ครับ
โอเคถ้ามีดอกก็ไม่อาจจะไม่ใช่พยุงแหละ
ดอกสีอะไรครับม่วง
เขาจำไม่ได้ขาว
จำไม่ได้
เนี่ย
เหรอ
ดูจากใบแล้วน่าจะเป็นเสี้ยวแหละ
ครับ
อืมเพราะใบดูมันเล็กเหมือนเสี้ยว
เจอไหมเจอสักตัวหนึ่งไหม
อ่าเมื่อเช้ามีอยู่ฝูง
กระเรียนเราเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผมก็คือใช่ครับก็เป็นการปล่อยไปแล้วหนึ่งร้อยหกสิบหกตัวครับ
ตัวเทาๆเนี่ยนะ จริงป่ะ
ครับผมจากที่ไม่มีอยู่เลยเราปล่อยตั้งแต่ปีห้าสี่ปีละสิบตัว
อืม อืม
พอเราประสบความสำเร็จแล้วเราก็ปล่อยลูกนกทุกปีครับ
ครับเขาก็ไปเจอกันเองอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็ไปรวมฝูงกัน
อ่าอย่างก่อนเราปล่อยไปเนี่ยก็คือวันที่สี่กุมภาพันธ์เนี่ยปล่อยไปแล้วสิบตัวคือจะเป็นแบบเราต้องฝึกเขาเข้ากลุ่มรวมฝูงให้ได้ก่อนถ้าปล่อยเป็นฝูงเนี่ยเขาจะอยู่รอดปลอดภัย
เอ๊ะแล้วเราติด พวกชิปอะไรไว้ป่ะฮะ
อ่าติดครับผมก็คือมีไมโครชิปอยู่ในตัวน้องไว้ติดตามหลังการปล่อย
ว้าว
อืม
ก็เป็นคลื่นสัญญาณวิทยุหรือคลื่นสัญญาณดาวเทียมครับ
มีสัญญาณการตายบ้างไหมครับ มีม้ามีตายบ้างไหม
อ่าถ้าปล่อยไปอาจจะมีบวกลบมีตายแน่นอนครับผมอ่า
จริงเหรอ
อ่าด้วยที่ว่า อ่านะครับผมอาจจะเป็นบริบทที่อาจจะเหมือนเมื่อเหมือนเมื่อก่อนครับผมก่อนที่เขาสูญหายไปในภาคกลางก็มีทั่วประเทศไทยเรามีเยอะมาก อ่าอาจจะเกิด จาก สารพิษหรือแบบเนี้ยครับผม
อืม
หรือกินแมลงเขากินตัวปลา
ใช่ครับผมก็กินพวกกุ้งหอยปูปลาได้หมดเลย
โอเค โอเคงั้นก็การเกษตรที่นายาฆ่าแมลงไหลลงใช่ไหม
ใช่
เขาถึงรณรงค์ให้บริเวณนี้ไม่มียาฆ่าแมลงใช่ไหม
มองเห็นเหรอ เจอเหรอ
แต่นกใหญ่
โหตอนแรกเดินเข้ามาตรงมองเข้ามาในนี้นึกว่า นึกว่าของปลอม
ครับผม
เพราะว่ามันปลอมมาตั้งแต่ข้างหน้าไงเลยไม่ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีตัวจริงให้ดู พายเรือก็ไปพายเรือเล่นอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่าใช่ครับเป็นพายเรือดูนกครับผม
หนูก็มากัดเหรอ
อ่าอย่างนี้ขออภัยนะจะเป็นปากห่างนะครับผม
อืมกุ้งกัดอยู่นั่นแหละ
หนูอยากช่วยพี่เหรอคะ เจอเหรอ
อันนี้จะอ้อ น่าจะหลบไปด้านหลังเป็นนาแล้วผมน่าจะไปหากินอยู่ด้านหลัง
อ๋อ
เพราะว่า พอช่วงเที่ยงแล้วเนี่ยคืออากาศเริ่มอุณหภูมิสูงแล้ว
อ๋อ นี่นกกระยางนกอะไรเนี่ย
แต่ไม่ใช่นกกระกระเรียนไทย
ไม่ใช่กระเรียน